คดีอุ้มฆ่านายวราพงษ์ขุนศรีจตุรงค์หรือ DJเตเต้อายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งถูกพบเป็นศพในสภาพถูกมัดมือไพล่หลังด้วยเชือกไนล่อนสีเขียว มีรูถูกยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณกลางศีรษะหนึ่งรู ขมับซ้ายหนึ่งรู และหลังกกหูขวาหนึ่งรู ในพื้นที่บ้านทุ่งนานางรอก หมู่สาม ตำบลลาดย่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศ ความคืบหน้าของคดีล่าสุดศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาร่วมขบวนการอุ้มฆ่า DJเตเต้แล้วจำนวนห้าราย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับได้แล้วหนึ่งรายคือนายธนเดชเชื้อทอง ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอีกสี่คน ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังกระจายกำลังออกติดตามจับตัว โดยพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี คาดว่าน่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้ว แต่เชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ถูกออกหมายจับนี้ เป็นในส่วนของผู้ปฏิบัติการสังหารที่มีหน้าที่ตั้งแต่การเป็นคนชี้เป้า เป็นคนขับรถ และเป็นผู้ลงมืออุ้มตัว DJเตเต้ไปสังหารโหดทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้ให้นโยบายกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานว่าหากผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้งสี่คนพยายามต่อสู้ขัดขืนการจับกุมอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนยุทธวิธีได้อย่างเต็มที่จากท่าทีของตำรวจที่ออกมาไม่ต่างอะไรกับการประกาศว่าตำรวจพร้อมจับตายทันทีหากผู้ต้องหาขัดขืนการจับกุมและต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับสาเหตุของการอุ้มฆ่าในครั้งนี้มีข้อสันนิษฐานที่สำคัญว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวเป็นสำคัญโดยการสอบสวนพบว่าผู้ตายเป็นคนหน้าตาดีและมีหญิงสาวเข้ามาติดพันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะการไปมีความสัมพันธ์กับนางสาวน้ำซึ่งเป็นแฟนสาวกับนายมุ้ยพ่อขายยารายใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีที่อยู่ในระหว่างการหลบหนีคดีนายมุ้ยเคยส่งคนไปเคลียร์ให้เลิกยุ่งกับนางสาวน้ำแต่ไม่สำเร็จคาดว่าเรื่องนี้อาจจะนำมาสู่การอุ้มฆ่าในครั้งนี้และเป็นอีกครั้งที่การก่อเหตุอาชญากรรมสะเทือนขวัญมีสาเหตุมาจากพิษรักแรงหึงและเรื่องชู้สาวที่ซึ่งต้องยอมรับว่าการมีโลกหลายใบไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงต่างเป็นพฤติกรรมที่พบเห็นได้ทั่วไปโดยปกติของสังคมไทยไปแล้วดังจะเห็นได้จากกรณีของดาราศิลปินหลายรายที่ต่างออกมายอมรับถึงการมีโลกหลายใบก่อนหน้านี้หลายคู่หลายคนจบกันด้วยดีแต่บางกรณีก็จบด้วยการนองเลือดอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งคดีนี้แม้ว่าส่วนหนึ่งจะมีปมสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวเพราะผู้ตายมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงในเวลาไล่เลี่ยกันถึงสามคนแต่อีกมุมหนึ่งแล้วคดีนี้ถือเป็นคดีที่ท้าทายความสามารถของตำรวจเช่นกันเนื่องจากแฟนสาวของนางสาวนั้นเป็นพ่อค้ายาในพื้นที่ที่หลบหนีหมายจับไปกบดานในประเทศเพื่อนบ้านแต่มีรายงานว่านายมุ้ยยังคงมีอิทธิพลในพื้นที่ถึงขนาดที่สามารถบงการให้คนของตัวเองที่อยู่ในประเทศไทยลงมือก่อเหตุสะเทือนขวัญได้ดังนั้นคดีนี้จึงเป็นคดีใหญ่ที่จะเป็นการพิสูจน์ว่า ตำรวจจะพิสูจน์ฝีมือสามารถเอาคนทำผิดและคนสั่งการมาลงโทษตามกฎหมายได้หรือไม่แม้ว่าคนบงการตัวจริงจะอยู่นอกประเทศไทยก็ตามหวังว่าคดีนี้จะช่วยกู้หน้าศักดิ์ศรีตำรวจไทยขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้หลงทิศหลงทางไปไกล